สายกันค่ะ
สวัสดีครับรบกวนดูออเดอร์ล่าสุดของผมหน่อยครับพอดีผมมีปัญหาว่าไอ้เครื่องมันเหมือนกับอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหาพอกดไปกดมามันส่งงานไปเฉยเลยอะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้ได้สายคุณอะไรคะ
ครับ อำนาจครับ
คุณอำนาจนะคะ เป็น owner ร้านไหนนะคะ
เป็นร้านราเมงอาเทอิเนี่ยครับกำลังจะไปส่งเลยหาที่อยู่ลูกค้าไม่เจอครับตอนนี้
เบอร์นี้เป็นเบอร์ลงทะเบียนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเบอร์ลงทะเบียน0865229407ครับ
ค่ะ สักครู่นะคะ
ครับ
เป็นร้านราเมงเทอิหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับผมจะขอเบอร์โทรลูกค้าครับผมจะโทรบอกลูกค้าแล้วเดี๋ยวเอาของไปวางไว้ให้รู้เพราะว่าผมไป
ตอนนี้ partner ถึงจุดส่งหรือยังคะ
จะถึงคอนโดแล้วเนี่ยอีก1 นาทีครับเขาอยู่แถวเนี่ยถนนสมคิดเนี่ยตรงไอ้เพลินจิตเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวงั้นรบกวนถือสายรอสักครู่นะคะ
ครับ เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละ เรโนวาเรสซิเดนต์อ่ะดูดิเรโนวา